สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม Toyota Hiace เครื่อง 2.5 D4D Common Rail นะครับ เป็นตู้โป่งนะครับ ตู้นั่ง คันนี้ปี 2012 นะครับ เป็นรถ 2 มือนะครับ คันนี้ รถแค่ 2 มือเท่านั้น ใส่ล้อแม็กมาให้นะครับ แม็กโตโยต้าแท้นะครับ สภาพเกียร์เครื่องช่วงล่างดีมากๆครับ เจ้าของเก่าเป็นอาจารย์นะครับ ซื้อที่รถคันนี้ซื้อที่เต็นท์ใบแล้วก็นำกลับมาขายให้ใหม่ เพื่อมาเปลี่ยนเป็นแคมรี่นะครับ เจ้าของเก่าใช้ดีมากครับ ดูแลรักษาดีมาก สภาพดีมาก ปีนี้เราถือสภาพนี้ถือว่าโอเคมากครับ ประตูซีลเดิมนะครับ ซีลเดิมเลย กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ พลาสติกข้างบนยังไม่เอาออกเลยนะครับ โหดูแลรถรักษารถดีมาก คันนี้วิ่งมา 146,000 โลนะครับ ไมล์แท้เลย เช็คศูนย์ก่อนซื้อได้ มีม่านบังแดดรอบคันนะครับคันนี้ ซีลเดิมนะครับ เม็ดสปอตอยู่ครบนะครับ สามารถดึงดูได้รอบคันนะครับเม็ดสปอต โครงสร้างเดิมเลย ชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้มาให้ปรับค่าเสียเวลา 200,000 นะครับ ระบุในสัญญาซื้อขายให้ มีผลทางกฎหมายนะครับไม่ได้พูดปากเปล่า ต้อง แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ